แบ่งปันนะครับการทำ ลิงก์ไลน์นะครับ ทีนี้ลิงก์ไลน์เนี่ยมันจะมีประโยชน์ยังไงนะครับ ลิงก์ไลน์ ID ตัวนี้นะครับข้อดีนะครับก็คือว่า บางคนนะครับอาจจะอยากให้เพื่อนนะครับอาจจะอยากให้คนอื่นเนี่ยติดต่อเราเนี่ยนะครับทางไลน์นะครับซึ่งปกติเนี่ยการเพิ่มเพื่อนในไลน์เนี่ยมันจะเพิ่มทาง QR code นะครับหรือไม่ก็ต้องรู้ Line ID นะครับขั้นตอนที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับก็จะเป็นการขั้นตอนการตั้ง Line ID นะครับแล้วก็ขั้นตอนการคัดลอกลิงก์ Line ID ตัวนี้ ไปแปะไว้ในFacebook นะครับ ข้อดีคือบางครั้งเนี่ยนะครับเพื่อนใน Facebook ของเราเนี่ยนะครับเขาไม่ได้เป็นเพื่อนเราทาง LINE นะครับเนาะเพราะว่า ส่วนใหญ่นะครับของคนประเทศเรานะครับก็คือจะถ้าคุยแบบส่วนตัวนิดนึงนะครับก็จะส่วนใหญ่ก็จะคุยกันทาง LINE เนาะนะครับ อ่ะนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ เปิดแอปพลิเคชัน LINE นะครับของเราซึ่งปกติเราก็จะแชทตามห้องต่างๆของเราใช่ไหมครับนะครับทีนี้ให้ไปดู เมนูจะมีความต่างกันนิดนึงนะครับระหว่างเครื่อง Android นะครับกับเครื่องของ iPhone นะครับมันจะต่างแค่ข้างบนกับข้างล่างแค่นั้นเองนะครับจะสลับที่กันแต่รูปภาพจะเป็นรูปภาพเหมือนกันนะครับก็ผมขอพูดเป็นของ Android เป็นหลักแล้วก่อนเนาะแล้วกันนะครับ ให้เลือกไปที่คำว่าหน้าหลักนะครับเป็นรูปบ้านนะครับถ้า Android ก็คือจะอยู่มุมล่างด้านซ้ายนะครับพอเรากดเข้าไปที่เมนูรูปบ้านนะครับก็คือมันเขียนคำว่าหน้าหลักนะครับพอกดเข้าไปแล้วนะครับมันจะอยู่ในเมนูหน้าหลัก นะครับเมนูหน้าหลักเนี่ยนะครับก็คือให้เราดูที่มุมบนด้านขวานะครับมันจะเป็นรูปเฟืองนะครับรูปเฟืองเนี่ยนี่แทนสัญลักษณ์คำว่าตั้งค่า นะครับ เรากดไปที่รูปเฟืองนะครับพอกดไปที่รูปเฟืองแล้วนะครับมันจะเข้ามาที่เมนูตั้งค่านะครับให้เราเลือกไปที่คำว่า profile นะครับ อยู่ด้านบนนะครับชื่อว่า profile นะครับแล้วก็เป็นรูปคนเนาะสัญลักษณ์เป็นรูปคนนะครับขั้นตอนที่4นะครับ นะครับตรงชื่อตรงสถานะตรงนี้เราสามารถพิมพ์ได้นะครับแต่ผมขออนุญาตไม่กล่าวถึงนะครับมาดูตรงคำว่า Line ID นะครับ Line ID ตรงนี้โดยปกติจะยังไม่ถูกตั้งนะครับทีนี้เราต้องการตั้ง Line ID ของเรา แนะนำนะครับให้ตั้งเป็นเบอร์โทรนะครับเพราะว่าอะไรนะครับ1ป้องกันการลืมนะครับแล้วก็ป้องกันการซ้ำกันนะครับจะซ้ำกันไม่ได้นะครับทีนี้เบอร์โทรของเราแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะฉะนั้นนะครับให้ใส่เป็นเบอร์โทรแล้วกันนะครับอย่างของผมผมยกตัวอย่างเป็นเบอร์โทรของผมตัวนี้นะครับไม่ต้องใส่เครื่องหมายขีดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับใส่ได้เป็นตัวเลขจริงๆได้ทั้งตัวเลขนะครับแล้วก็ตัวอักษรแต่นี้แนะนำเป็นเบอร์โทรนะครับก็ใส่ตัวเลขอย่างเดียวนะครับแล้วก็ให้ดูตรงนี้นะครับคำว่าอนุญาตให้เพิ่มเพื่อนด้วย ID ตรงนี้นะครับให้ติ๊กเป็นเครื่องหมายถูกด้วยนะครับเพราะว่าบางเวอร์ชันนะครับอาจจะไม่ได้ติ๊กเอาไว้ถ้าไม่ได้ติ๊กเอาไว้นะครับก็คือ คนอื่นจะไม่สามารถ แอดเราทางLine ID ได้แอดเป็นเพื่อนทาง Line ID ได้นะครับ ดูด้วยนะครับติ๊กที่ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ พอเราเสร็จขั้นตอนนี้ก็คือเราได้ตั้ง Line ID ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ให้คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับซึ่งผมแปะเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับเห็นไหมครับด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่า http นะครับ colon แล้วก็ slash slash line me slash ti slash p นะครับแล้วก็ slash ก็มีคล้ายๆตัว s นะครับให้เราใส่ให้เรา copy ตัวนี้มานะครับลิงก์ตัวนี้มานะครับแล้วก็เอามาวางนะครับเสร็จแล้วก็ใส่เบอร์โทรหรือ Line ID ของเราเนี่ยต่อไปเลยนะครับตรงนี้ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับเห็นไหมครับเรา copy มานะครับแล้วก็ใส่ วางเข้าไปตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็ใส่เบอร์โทรของเรานะครับหรือ Line ID ของเราต่อเข้าไปเลยอย่างเช่นของผมแบบนี้นะครับผมก็จะใส่เบอร์โทรของผมหลังคล้ายๆเครื่องหมายตัว S ตัวนี้นะครับ นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้แล้วนะครับ นี่คือลิงก์ Line ID ของเรานะครับทีนี้ แนะนำนะครับให้ Copy ลิงก์ Line ID ตัวนี้นะครับแล้วไปแปะเอาไว้ในโน้ตนะครับ เป็นแบบนี้นะครับก็คือเราก็คัดลอกนะครับคัดลอกลิงก์ตัวนี้นี่แหละนะครับเลือกคำว่าคัดลอกตรงนี้นะครับคัดลอกพอคัดลอกเสร็จแล้วนะครับก็มาเปิด โน้ตนะครับในมือถือของทุกเครื่องนะครับจะมีแอปพลิเคชันโน้ตอยู่แล้วซึ่งเอาไว้เซฟ ข้อมูลอะไรต่างๆเนาะนะครับก็เราก็มาเปิดโน้ตครับแล้วก็ คลิกวางนะครับเมื่อวางเสร็จไปแล้วนะครับแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนี่คือการเซฟลิงก์ Line ID เอาไว้ในโน้ตเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการ Copy นะครับลิงก์ Line ID ของเรานะครับเราก็แค่เข้ามาในโน้ตนะครับในแอปพลิเคชันโน้ตซึ่งเราเซฟเอาไว้เนี่ยนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ Line ID ตัวนี้นะครับสมมุติคัดลอกแล้วสมมุติเราต้องการโพสต์แคปชั่นอะไรต่างๆนะครับใน Facebook ใน IG แล้วแต่นะครับพอเรา โพสต์อะไรไปแล้วเราอยากให้เขาติดต่อเพิ่มช่องทางการติดต่อทาง LINE เนี่ยนะครับเราก็สามารถพิมพ์ข้อความตัวนี้เข้าไปนะครับว่าสามารถติดต่อช่องทาง LINE ด้วยครับลิงก์ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็เราก็วางนะครับลิงก์ LINE ID ของเราไปแบบนี้นะครับทีนี้สมมุติเราโพสต์อะไรเสร็จเข้าไปแล้วนะครับนะครับทีนี้สมมุติว่าเพื่อนเราหรือว่าใครนะครับที่เขาอยากติดต่อเราทาง ช่องทาง LINE นะครับเขาแค่มากดลิงก์ตรงนี้นะครับที่เราแปะเข้าไปพอกดลิงก์เข้าไปปุ๊บเขาสามารถเพิ่มเพื่อนเราสามารถติดต่อเราในช่องทาง LINE ได้แล้ว เป็นยังไงบ้างครับนะครับเชื่อว่ามีประโยชน์เนาะนะครับก็ถ้ามีคำถามนะครับตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลย โอเคนะครับลองทำดูครับไม่ยากครับนะครับสำหรับลิงก์นี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ